อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับว่าเพราะอะไรผมถึงไม่ชอบ DLC นะครับและ DLC เนี่ยมันทำให้อุตสาหกรรมเกมในปัจจุบันเนี่ยย่ำแย่ลงยังไง ในความคิดของผมนะครับมาฟังกันนะครับ DLC นะครับมันมาจากคำว่า downloadable content นะครับส่วนมากเนี่ยก็คือมันจะเป็น คล้ายๆกับเป็นอาจจะเป็นการแก้ patch แก้บั๊กหรือเป็นเนื้อเรื่องที่เสริมเข้ามานะครับต้องบอกเลยนะครับว่า DLC เนี่ยนะครับพอมันมาเนี่ยแรก ๆ มันดีอยู่นะครับก็คือมันจะเป็นการ expansion ก็คือเป็นการขยายเนื้อเรื่อง หรือปรับปรุงในสิ่งที่เกมขาดหายไปนะครับแต่หลังๆเนี่ยพอเทรนด์นี้มันมาใช่ไหมครับหลายเกมเนี่ยก็เรียกได้ว่าลอกกันมาแบบสุดๆเลยนะครับแรกๆเลยนะครับมันทำให้อุตสาหกรรมเกมเนี่ย drop ลง drop ลงยังไงนะครับก็คือมันทำให้หลายสตูดิโอนะครับก็คือแบบเรียกได้ว่าเกิดความมักง่ายก็คือแบบบางสตูดิโอนะครับอย่าง EA เนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับอย่างบางเกมเนี่ยเขาจะปล่อยออกมาก่อนนะครับปล่อยออกมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเอา DLC มาแก้หรือเอา patch มาแก้นะครับหรือบางเกมเนี่ยเขาใช้ยุทธวิธีอย่างนี้ครับปล่อยเกมตัวหนึ่งออกมาก่อนนะครับแล้วจริงๆเนี่ยไอเนื้อเรื่องที่มันควรจะรวมอยู่ในเกมแต่แรกเนี่ยเขาหั่นออกเป็น DLC เพื่อมาขายเอาตังค์นะครับหรือเพื่อได้กำไรนะครับซึ่งมาทำให้วงการเกมในปี 2024 หรือ 2023 เนี่ยหลายคนก็บ่นกันระงมนะครับว่าทำไมคุณภาพเกมเนี่ยมันแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับยกตัวอย่างอย่างเกม Mass Effect อย่างเงี้ย อย่าง Mass Effect นะครับภาค 1 ภาค 2 เนี่ยมันดีมากนะครับแต่พอมาภาค 3 ปุ๊บเนี่ยมันเละมากโดยเฉพาะตอนจบแรกๆนะครับเพราะว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาทำออกมาได้ไม่ดีพอนะครับจนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาแก้เกมด้วยการปล่อย DLC ตัวจบแบบ expansion เข้ามานะครับหรือหลายเกมที่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องรู้จักนะครับก็คือ Cyberpunk นะครับตอนแรกๆเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่ซื้อ Day 1นะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยผมก็ต้องรีบกดคืนเงินไปนะครับเพราะว่ามันมีบั๊กหลายอย่างนะครับเนื้อเรื่องที่ไม่ได้ตรงปกเลยนะครับถึงแม้ว่าตอนหลังๆเนี่ย เขาจะเอา DLC หลายๆอย่างมานะครับมีการ patch แก้นู่นแก้นี่เนี่ยตัวเกมกว่ามันจะนิ่งนะครับคือตอนนี้เนี่ยผมแนะนำว่าก็เข้าไปเล่นได้แล้วนะครับแต่แรกๆเนี่ยและกว่ามันจะนิ่งเนี่ยใช้เวลานานพอสมควรนะครับเกือบปีเลยทีเดียวนะครับนี่แหละก็คือ DLC เนี่ยมันมีส่วนทำให้ผู้พัฒนาเนี่ยไม่ได้ใส่ใจกับการพัฒนาตัวเกมมาแต่แรกนะครับก็คือแบบเน้นปล่อยออกมาก่อน เน้นรีบทำมาก่อนทำรายปีออกมาก่อนเดี๋ยวค่อยไปแก้ตัวกับ DLC แล้วกันนะครับเนี่ยแหละมันทำให้แบบวงการเกมมันไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่นะครับก็คืออีกเกมหนึ่งที่ผมบอกว่ามันดีนะครับแต่ผมผิดหวังก็คือ Resident Evil 4 Remake นะครับเพราะตอนแรกที่มันทำออกมาเนี่ยมันไม่มีเนื้อเรื่องของ Ada มาให้เลยนะครับอย่างถ้าใครเล่นในของ PS2 เนี่ย เล่น Resident Evil 4 ตั้งแต่ PS2 เนี่ยจะรู้เลยว่ามันมีเนื้อเรื่องของ Ada แถมมาให้เลยนะครับแต่พอเป็น Resident Evil 4 Remake เนี่ยคือเข้าใจแหละว่าเขาทำลดความเสี่ยงไม่รู้ว่ากระแสจะดีไหมแต่แบบท้ายที่สุดเนี่ยเขาต้องมาขายDLC Separate Way แยกนะครับเรียกได้ว่าแบบคุณก็ต้องซื้อ 2 ต่ออะซื้อภาคResident Evil 4 แล้วก็ต้องมาซื้อ Separate Way ถึงจะได้เล่นในส่วนของ Ada นะครับซึ่งผมก็รู้สึกว่าเออเนี่ยมันทำให้แบบแทนที่เกมมันจะดีไปเลยแบบคุณซื้อครั้งเดียวคุณได้เกมคุณภาพไปเลยเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเนี่ยอ่ะขาย DLC ขายอะไรมาอีกละ ทำให้แบบตัวเกมมันขาดเสน่ห์ครับซึ่งเกมในสมัยก่อนเนี่ยนะครับที่เป็นยุค PS2 เนี่ย DLC มันจะแถมมาในเกมเลยคุณก็เล่นปลดล็อกไปอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบเขาเอามาขายย่อยนะครับทำให้รู้สึกว่าแบบการเล่นเกมมันสะดุดนะครับ ก็ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ สาเหตุหนึ่งก็คือผมเนี่ยโตมากับเครื่อง PS1 นะครับโตมากับเครื่อง PS1 เนาะ แล้วก็เกมอีกหลายเกมนะครับ ก็ต้องบอกว่าในเกม PS1 เนี่ยมันเป็นเกมที่มากับแผ่น CD ถูกไหมครับ เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตอะไร Steam มันยังไม่ค่อยดีเนาะ ผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะมีโอกาสแก้ตัวไม่มาก อย่างมากสุดก็คือตอนแรกเขาอาจจะปล่อย demo มาใช่ไหมครับ demo มาแล้วก็ถ้ามันไม่ดีเนี่ยเขาก็จะรีบแก้ไขแต่เขาจะมีโอกาสแก้ไขได้น้อยมาก เพราะถ้าเขาปล่อยตัวเกมเต็มออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ดีเนี่ย ก็อาจจะหมดโอกาสได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการปล่อยเกมเป็นแผ่นเนี่ย คุณสังเกตไหมครับว่าเกม PS1 หลายเกมเนี่ยทำไมปัจจุบันเนี่ย ฝรั่งหลายคนก็ยังพูดนะครับว่ามันเป็นเกมที่ดีมากๆ อันนี้พี่เชื่อไปดูใน YouTube ของต่างประเทศได้เลยนะครับ เกม PS1 ยังเป็นที่ที่พูดถึงถึงแม้ว่ากราฟิกมันจะแย่กว่าปัจจุบันนะ ภาคที่เป็นตำนานก็คือ Resident Evil 3 นะครับ หรือ Biohazard 3 เนี่ย ถ้าใครได้เล่นใน PS1 เนี่ย ผมก็บอกตรงว่ามันยังสนุกกว่าที่เขาเอามารีเมคอีกนะครับ ก็เพราะว่าResident Evil 3 เนี่ย ทีมงานเขาตั้งใจทำอย่างที่บอกนะมันเป็นแผ่นอ่ะเขามีโอกาสแก้ตัวไม่มาก เพราะฉะนั้น ทีมงานเนี่ยเขาต้องปล่อยของออกมานะครับ มันไม่มี DLC อะไรมาขายแยกนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ตัวเกมเต็มๆแบบรู้สึกว่าในยุค PS1 เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ผมมีความสุข เพราะว่าแบบเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าเราเล่นเกมที่มันแบบมีคุณภาพนะครับ ไม่ต้องมาตัดทอน DLC แบบปัจจุบันเนาะและสิ่งหนึ่งนะครับอย่าง Resident Evil 2 Original นะครับ PS1 เนี่ยมันจะมีในส่วนของทางเลือก A ทางเลือก B นะครับหรือ option ที่จะทำให้เกิดอีเวนต์ต่างๆเยอะนะครับแต่ไอ้ภาครีเมคเนี่ยมันตัดฟังก์ชันนี้ออกไปหมดเลย นะครับจะเห็นได้เลยว่าดูดีแค่กราฟิกขึ้นมากับระบบการเล่นนิดหน่อย ก็ต้องเห็นได้เลยว่าในสมัยที่ยังไม่มี DLC หรืออินเทอร์เน็ตไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นข้อดีของวงการเกมอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้นักพัฒนาเนี่ยเขาใส่ใจในการทำเกมจริงๆนะครับเพราะเขามีโอกาสแก้ตัวไม่มากหรือแทบไม่มีเลยทำให้เกมที่ต้องปล่อยออกมาในแผ่นเนี่ยต้องทำให้มันดีนะครับมีคอนเทนต์ดีๆนะฮะ ก็ภาค Resident Evil ฉบับ PS1 เนี่ยนะครับยังเป็นตำนานอยู่ทุกวันนี้นะครับมีฝรั่งหลายคนเนี่ยยังเอามาเล่นในปีปัจจุบันอยู่เลยอะเอามาเล่นเรื่อยๆนะครับลองไปหาดูก็ได้นะครับแบบ1ปี2ปีเขายังเอามาเล่นกันอยู่และล่าสุดเนี่ยเหมือนจะเป็น GOG มั้งก็ประกาศแล้วว่าจะนำ Resident Evil ภาค Original เนี่ยมาทำขายบน PC มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ คือมาในยุค PS2 นะครับ PS2 เนี่ยผมไม่มีเงินซื้อตอนนั้นเนาะผมก็ไปเล่นกับเพื่อนเพราะเพื่อนรวยตอนนั้นนะผมรู้จักกับเกม Devil May Cry ครั้งแรกก็คือ PS2 นะครับต้องบอกว่า เป็นเกมที่ผมบอกตรงว่าสนุกมากนะครับสนุกโคตรๆเลยนะฮะเป็นช่วงแรกที่ทำให้ผมได้รู้จักเกม God of War นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าเกม PS1 PS2 เนี่ยนะครับมันเป็นยุคทองของเกมนะครับเพราะเวลาเขาทำเกมออกมาเนี่ยเขาจะต้องใส่ใจคุณภาพมากๆนะครับเพราะมันไม่มีโอกาสมาแบบขาย DLC ปล่อยทีหลังนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า God of War นะครับ Resident Evil นะครับ Devil May Cry นะครับอีกหลายเกมเนี่ย เป็นเกมที่ดีนะครับปัจจุบันเนี่ยมีหลายค่ายนะครับจะเอาเกมพวกนี้เนี่ยมารีเมคอยู่เลยนะครับก็เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันทำเกมที่ดีเท่านี้ไม่ได้นะครับและเกมที่ทำมาในปัจจุบันเนี่ยก็เน้นขายแต่ DLC นั่นแหละนะฮะเกมในตำนานอย่าง Call of Duty 1 นะครับมันก็มี expansion pack มานิดหน่อยนะครับแต่มันไม่ได้ถี่เหมือน DLC นะ หรือถ้าคุณไม่เล่นตัวเกมแบบ expansion ที่ขยายออกมาเนี่ยคุณเล่นแค่ภาคหลักคุณก็สนุกได้อย่าง Call of Duty 1 นะครับผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ย เขาจะปล่อยเป็น demo มาก่อนนะครับเป็นแผ่น demo มาซึ่งมีด่าน 2 ด่านมั้งผมก็ซื้อมาเล่นนะครับตอนนั้นแล้วก็ได้มีโอกาสลองเล่น Call of Duty ตัวเต็มนะครับก็เห็นได้เลยว่ามันเป็นการพัฒนาเกมแบบใส่ใจจริงๆนะครับใส่ใจมากๆเลยนะฮะทุกวันนี้ Call of Duty 1 ยังเป็นตำนานอยู่เลยนะเกมอย่าง Call of Duty 2 อย่างเงี้ยก็เป็นตำนานนะครับเพราะมันไม่มี DLC หรืออาจจะมีนะครับหรือก็มีเหมือนกันแต่อย่างที่บอกเนี่ยแค่คุณเล่นแต่เกมเต็มอย่างเดียวไม่ต้องเล่น DLC ก็ได้นะครับมันก็สัมผัสได้เลยว่าเขาทุ่มเทการทำเกมจริงๆนะครับรู้สึกว่า Call of Duty 2 เนี่ยก็ยังมีฝรั่งหลายคนก็ยังพูดนะว่าแบบมันออกมารู้สึกจะปี 2005-2006 นะครับแต่กราฟิกของมันเนี่ยแสงสีเสียงเนี่ยทำออกมาได้ล้ำยุคมากๆนะครับก็คือแบบคือไอ้คำว่าภาพสวยเนี่ยนะครับมันเป็นการลงตัวระหว่างแสงสีเสียงซาวด์แทร็กต่างๆนะครับซึ่งเกมในปัจจุบันเนี่ยมันขาดไปเกมปัจจุบันเนี่ยโอเคภาพสวยจริงกราฟิกสมจริงนะครับแต่ กินเนื้อที่เกินนะครับ gameplay ห่วยอย่างเงี้ยการกลับไปเล่นให้คุณค่าในการเล่นเนี่ยซ้ำน้อยมากนะครับสู้เกมพวกนี้ไม่ได้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมรู้สึกช่วงเวลา <laughs> คิดถึงช่วงเวลาเก่าๆนิดหน่อยว่าสมัยเกมที่ยังไม่มี DLC เนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีกว่านี้ก็ยังไงคิดเห็นอะไรต่างกันก็คอมเมนต์ได้นะครับ